上手に焼けました。
สวัสดีเพื่อนชาว Monster Hunter Rise ที่โหนสลิงผ่านทางมาทุกคนทุกท่านด้วยครับนี่คือผมเต้ยนะครับ คนดีคนเดิม และสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ที่เราจะพูดคุยกันก็คงจะเป็นการ update สถานการณ์นะครับ เกี่ยวกับ Monster Hunter Rise Sunbreak ที่จะ release นะครับในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านี่เองว่าแต่ละที่แต่ละส่วนเนี่ยเขามีอะไรยังไงกันบ้างนะครับ และหากเพื่อนชอบวิดีโอคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับ Monster Hunter Monster Hunter Rise Monster Hunter Rise Sunbreak อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตามกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ผมขอสัก สิบ ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับ ขอเข้าเนื้อหาเลยละกันนะนะครับ เนื่องด้วยสัปดาห์นี้นะครับ เป็นสัปดาห์สำคัญนะ ที่ชาวแฟนๆ Monster Hunter นะครับ ต่างรอคอยนั่นก็คือเป็นสัปดาห์ที่เราจะได้เล่น Monster Hunter ดี แอล ซี Expansion ใหญ่นะมันนั่นคือ Sunbreak ในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นสัปดาห์นะครับที่มีการ <laughs> ปล่อยปล่อยข้อมูลกันออกมาอย่างมหาศาลนะครับ มากมายหลายที่เลยทีเดียวนะ ซึ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้ก็จะเป็นความรู้สึกของผมนะครับ ในสถานะต่างๆนะ ทั้งเป็น content creator นะของ Monster Hunter นะครับ แล้วก็ทั้งเป็นผู้เสพข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ในมุมของ นักล่าผู้เล่น Monster Hunter ด้วยนั่นเองนะครับ ก็รับฟังอย่างมีวิจารณญาณแล้วกันนะครับ ประเด็น แรกนะครับเพื่อนก็คือเนื้อหาเกี่ยวกับข้อมูลการ leak นะฮะรวมถึงกลุ่มของ Data Mine คือการขุดคุ้ยข้อมูลจากตัวเกมที่ได้มีการเปิดพิโรธก่อนนะทั้งทางของฝั่งของญี่ปุ่น หรือว่าจะเป็นออสเตรเลียก็ตามนะครับ ซึ่งข้อมูลต่างๆเนี่ยก็มีการหลุดลุ่ย <laughs> พลุยออกมานะครับทาง Reddit ก็ตามนะ หรือว่า Twitter ก็ตามนะครับ ก็บางทีก็มีถึงขนาดหลุดรายชื่อ monster นะ ทุกตัวเลยนะครับใน Sunbreak ที่เราจะได้เล่นกันนะครับ หรือแม้กระทั่งนะมีภาพ render นะของ monster บอสใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าผมคงไม่เอาไม่ให้เพื่อนดูแน่นอนนะครับ เพื่อนไม่ต้องกังวลว่าจะมีเนื้อหา spoil ในคลิปนี้นะครับ ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ทั้งทางในส่วนของ Reddit อ่า Twitter ก็ตามนะครับ ก็โดน Capcom นะ ด้วยข้อกำหนดของ ดี เอ็ม ซี เอ นะครับ คือการคุ้มครองข้อมูลทางดิจิทัลนะครับ ที่เป็นกฎหมายสหรัฐเนี่ยเขาก็ไปเหมือนกับว่าไป attack นะ ไปโจมตีนะ ก็คือมีการลบรูปภาพออกนะครับ ของข้อมูลที่มีการ เปิดเผยออกมานะ โดยเหล่า miner ทั้งหลายนะครับ ที่มีขุดคุ้ยขึ้นมานั่นเองนะ ก็ เป็นที่สบายใจได้ระดับหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนที่กลัวว่าจะโดน spoil ออกมาก่อนนะครับสำหรับใครที่ไม่ค้นคุ้ย ไม่ขุดหายังไงก็ไม่โดนอยู่แล้วนะครับ มันต่างจากผมมากๆที่ <laughs> ทั้งขุดคุ้ยทั้งค้นหานะรู้ทั้งรู้ว่าโดน spoil แต่มันก็อดไม่ได้อยู่ดีนะครับ แล้วก็ขอบคุณ เพื่อนๆนะที่เล่นเรือ ส่งข่าวมาตามลุ่มแม่น้ำโขงหลังบ้านด้วยนะฮะที่มาบอกว่าเอ้ยมันมีคุณเต้ยมีอันนี้มานะคุณเต้ยมีเนี่ยมันเอาขอบคุณมากจริงครับ สถานการณ์ต่อมานะครับก็คือสถานการณ์ของฝั่ง Capcom ทาง Official เองนะครับก็ได้มีการเริ่มเคาน์ดาวน์แล้วนะนะครับก็มีการเปิดเผยรูปภาพของตัวการ์ตูนนะที่ออกมาเคาน์ดาวน์ให้เหล่านักล่าที่รอคอยกันอยู่นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีตัว trailer อีกไหมนะเหมือนจะมี trailer ออกมาอีกนะครับแต่ก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าจะจะมาอีกไหมนะตอนนี้ก็ทั้งทาง Twitter ทาง Facebook ของ ตัว Official Capcom แล้วก็ Monster Hunter เองก็มีการอัพพวกคอนเทนต์วิดีโอนะครับเกี่ยวกับเกียวกาโดนะแล้วก็ตัวของชิโช ถูกว่า <laughs> ชิโชชิเชอะไร <laughs> ที่เขาเป็นคนจ่ายจ่าย quest ให้เรานะครับออกมาพูดคุยกับแฟนๆแล้วนั่นเองนะก็ติดตามกันได้ครับอีกไม่นานเกินรอก็จะได้ เล่นกันแล้วนะ Capcom เขาคงได้รับบทเรียนบ้างแหละจากภาค Rise นะครับที่ปล่อยปละละเลยพวกเรามานานนะภาค Sunbreak ก็คงจะได้รับการแก้ไขให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ เราเล่นนะเราเล่นทุกคนสำหรับในส่วนของผมนั่นฐานะผู้เล่นรวมถึงเพื่อนด้วยผมก็ได้คือเมื่อเช้าเนี่ยมันอัดอั้นมากนะเพราะว่ามันสัปดาห์นึงเนี่ยมันเห็นข้อมูลมาต่างๆเยอะมากไหลมาเยอะมากแล้วนะครับแล้วผมพยายามที่ว่าเฮ้ยผมจะทำไงให้เพื่อนๆที่อยู่ใน community ของของผมเนี่ยเออไม่โดน spoil ก่อนล่วงหน้านะครับผมก็พยายามมากๆที่จะไม่ให้ข้อมูลเหล่านี้หลุดเข้ามาในเพจเลยนะครับ <laughs> คือถึงรู้แหละรู้แหละรู้มาก่อนนะครับถ้าผมทำข้อมูลเหล่านี้ออกมาเป็นคอนเทนต์เนี่ยยังไงแบบยอดวิวมันมันมาแน่ๆแต่ผมรู้สึกว่าเอ้ยผมมีเป้าหมายว่าอยากให้ community ของผมหรือเพจของผมหรือช่องนี้ของผมนะครับเป็นช่องที่เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่เป็นนักล่ารุ่นเก่านะรุ่นผ่านสงครามมาหรือนักล่าที่เพิ่งมาเล่นใหม่ๆหรือเพิ่งจับ Monster Hunter Rise ใหม่ๆก็ตามนะครับสามารถเล่นเกมเกมนี้ได้อย่าง มีความสุข enjoy แบบเกมนะครับไม่โดน spoil ก่อนหรือว่าถ้าเป็นส่วนใหญ่นะที่ผมทำจริงคือเป็นการคาดคะเนเป็นการคาดเดานะจากข้อมูลที่ Capcom ปล่อยออกมานะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนรู้สึกว่าเอ้ยเรารอเนี่ยเรามีอะไรให้รู้บ้างอยู่นะไม่ใช่ว่า <laughs> นี่อีกสองอีกสี่สิบแปดชั่วโมงมันจะออกแล้วทุกคนต้องขุดให้มากที่สุดไม่งั้นเราจะไม่รู้อะไรไม่ใช่นะผมแบบเอออยากให้ทุกคน enjoy กับเกมเกมนี้จริงๆเพราะ ทุกคนแล้วก็ผมเนี่ย รักเกมนี้มากจริงๆนะครับ และทางเพื่อนอยากบอกความรู้สึกนะว่าตัวเองรู้สึกยังไงนะเกี่ยวกับ เกมเกมนี้นะที่จะออก ดี แอล ซี มาในให้เราเล่นเนี่ยในอีกไม่ถึงสองวันนี้แล้วนะครับอีกไม่ถึงสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับเราก็จะได้จับได้ขับได้ลูบได้บาย <laughs> เกมนี้แล้วนะฮะใน expansion ใหญ่ Sunbreak นี่เองนะครับ ถ้าเพื่อนชอบนะอีกครั้งนะครับชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ ฝากกด Subscribe นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ หรือเพื่อนๆอยากบอกอะไรนะ ผมมี community อยู่นะ ก็คือที่เพจนั่นแหละ เพจ toeyginn นะครับ เพื่อนก็ไปเยี่ยมชมไปคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับ Monster Hunter Rise Sunbreak ที่จะเล่นกันในอีกไม่นานนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมเต้ยนะครับ ลาไปก่อนแล้วกัน พบกันใหม่คลิปวิดีโอตัวหน้าครับผม Happy Hunting ครับ เจอกันใน Sunbreak ครับผม